เสียงกุญแจดัง
เอาละ วันนี้ไม่ได้มามาลองเม่นนะครับวันนั้นมาตีเม่นก็ได้ไป เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่า ปลาตัวมันน้อยครับ ก็ คือไม่รู้ว่าปลามันไม่โตหรือยังไงครับ เจอตัวน้อยครับ วันนี้ก็ มาซ้ำนะครับแต่ว่านี่ไงวิ่งมาแล้ว ใช้เป็นแร็พเตอร์ครับเหยื่อตัวใหม่ ก็ มาโอ้โหแมลงบานหมดเลยเนี่ย เหยื่อตัวใหม่ครับ ได้ยินเสียงแมลงไหม น้ำเยอะกว่าวันนั้นนะวันนั้นน้ำไม่ดีด้วยวันนี้น้ำดีครับผม น้ำดี น้ำดีกว่าเดิมครับน้ำใสครับ แต่ว่าข้างบนมันเป็นสนิมไง มันก็เลยแบบดูไม่ค่อยดีครับ นี่ครับ ผมจะบอกว่าไซส์มันเล็กมาก ตีไกลๆไปเลย อืม เฮ้ย เฮ้ยกัดแล้ว กัดแล้วครับอยู่อยู่อยู่ อุ้ย เฮ้ย มาเจ้าจอด เล็กหรือผอม อือหือตกใจนึกว่างู จริงๆนะอุ้ยแล้วมันยาวมากเลยอะคือ โอกาสที่มัน <laughs> มันไม่ใช่ปลาสูงโอ้โห มาจากไหนเนี่ย มันเคยกินข้าวกินปลาไหมเนี่ย โอ้โห เจอปลาในตำนานครับผม ทำทำ โอ้โห ปลานางแบบ แล้วกัดนู่นโอ้โห ปวดหัวเลย <laughs> เนี่ยดูไซส์ดิ คือ มันยังมีชีวิตอยู่นะครับ พระเจ้าจอแต่ผมปลดก่อน ปลดแล้วก็จะปล่อยมันนะครับ นี่ครับแรปเตอร์ผมอยู่ก้นคอหนู ดีนะเป็นเหยื่อตัวเล็ก โอเคโอ้โหปลดง่ายมาก ไม่รับบาดเจ็บเลยเลย เอาใส่ที่เดิมแล้วกันไปตูม โอ้โหเจอปลาในตำนาน พระเจ้าจอร์จ นี่ครับกินสมิธเลย แรปเตอร์นะครับ เคาะเบาๆอย่าตัวเล็กครับผมเนี่ยลุกๆมาก โอเคครับผม วัดเป็นติดจริงๆไม่รู้เหยื่อของใครดีจริงๆครับตอนนี้ ก็รอ ยังไงอะก็เดี๋ยวรอนะครับรอชมคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าคือจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ แรปเตอร์เหยื่อตัวใหม่ ก็ เร็วๆนี้เจอกัน ยอดครับผม โอเค เห็นแล้วนะครับมองเห็นดินเลย ยืนได้ด้วย เอาละ เรามาตีมุมนี้กันต่อนะครับ ไม่น่าพลาด มุมนี้ไม่น่าพลาด แรปเตอร์ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหวัดเลยนะครับวัดตัวเลยนะครับ โอ้โห เบ็ดทับหลุดมือมันกระชาก โอ้โห ตัวนี้เบ็ดทับหลุดมือมันกัดแล้วมัน จังหวะวัดมันยังไงอะค่อนข้างที่จะแบบ มันมีความเตรียมพร้อมอะ กัดแล้วมันวิ่งแล้วผมก็วัดเลยอะ ก็ ดีนะที่ได้ตัวคือถ้าส่งสายก็ไม่ทันละเพราะว่า ปลามันกด กดปลายคันผมลงไปอะผมก็ระวัดสวนแล้ว นี่ แรปเตอร์ โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปผมเอง ก็เคาะเบาๆครับก็เมื่อกี้มีกัดสองตัวใช่ไหมอีกตัวมันกัดแล้วมันคาย นี่ครับเคาะเบาๆครับผมก็เป็นงานปลาช่อนครับคือเน้นตัวเล็กครับผม เน้นเป็นเหยื่อตัวเล็กเอาไว้แบบเล่นด้วยทุกไซส์เอาไว้เก็บปลาช่อนและตัวป๊อกๆครับได้หมดเลยตัวนี้ โอเคครับผมเหยื่อตัวใหม่ผมเองแรปเตอร์ครับผมเดี๋ยวเจอกันก็นี่ครับ ทรงเหยื่อสวยครับตัวนี้ตัวเล็กสวย ถูกใจ ถูกใจแน่นอน ก็ยา ยาว สามจุดสาม นะครับหนัก ห้าจุดห้า กรัมครับผม โอเคผมฝากไว้แล้วครับผมแรปเตอร์กับคันที่ใช้งัด คันไซโกะรุ่นมาสเตอร์สไนเปอร์ครับผม งัดเป็นล้อ สุดยอดครับ